สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องเฮาเลี้ยงควายทุกๆท่านนะครับผม
จ้า
มื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิงหาสองห้าหกแปดจ้า
นะครับ นะครับ
มื้อนี้เฮามีน้ำมาสามตัวสามรายการเด็ดๆเลยจ้าถึกๆพร้อมจ้า
มีมาให้พี่น้องเฮาเลือกชมอยู่สามรายการนะครับผม
จ้า
นะครับผู้ใดหาควายน้อยนะครับหรือว่าแม่ลูกแม่สาวครับราคาบอกเลยว่าเกษตรกรครับมื้อนี้
จ้า
นะครับเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทเท่านั้น
แม่จ้า
นะครับพี่น้องรอติดตามให้จบคลิปได้เลยครับผมของดีราคาถูกแน่นอนครับวันนี้
จ้า
เอาที่ตั้งคอกเขานะครับ
ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สาม จ้า เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้จ้า
นะครับผมคลิปที่แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทาง นะครับอำเภอบัวลายนะครับผม
แม่จ้าบัวลายโคราชจ้า
นะครับที่ปิดแม่เผือกไปนะครับ
จ้า
แต่ขอบคุณนะครับที่ติดตามคอกน้องบีมเขานะครับผม
แม่จ้าทั้งซื้อควายไปพร้อมทั้งแถมเงินให้อีกพร้อมจ้า
นะครับก็ให้คำให้คุณในโชคให้มาเนาะครับผม
จ้า
นะครับผู้ใดหาอยู่ครับมือนี้แม่สาวน้อยงบเบาๆราคาถูกๆครับพี่น้องนะครับตัวแรกเขาแนะนำเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวของท้องสุกจ้ะ
นะครับ
อายุ สิบหก เดือนจ้ะ กับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบจ้ะ
นะครับเป็นควายตัวเมียที่โค้งสร้างกระดูกมาดีเลยครับพี่น้องนะครับเบื้องหางเพิ่นนะครับพี่น้องบั้นท้ายหางนี่สุดยอดเลย นะครับหัวใหญ่นะครับตัวนี้หัวโหนกกระโหลกใหญ่นะครับชัดเจนในพันธุกรรมนะครับผมสายเลือดของพอท้องสุกควายยักษ์อีกตัวนึง
จ้ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดหาสาวหน่อยนะครับโค้งสร้างแบบนี้นะครับกระดูกกระเดี่ยวมาก้อนนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งง่ายครับควายตัวนี้ นะครับพี่น้องหน้าตาสวยนะครับผมคอขาแข้งขาเพิ่นใหญ่นะครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับพี่น้องเบิ้งผู้ใดหาอยู่ครับเอาราคาเลยครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไป สองหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะ
สองหมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันไหนคือเก่าจ้ะ
เป็นไดครับพี่น้องควายหลักสองครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่นจะจัด นะครับผมนี่ครับหัวโหนกกระโหลกใหญ่ชัดเจนนะครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมก้มหน้าเพิ่นลงจากน้อยนะครับนี่ครับพี่น้องหูใหญ่ใบตองสาดนะครับอัตลักษณ์ควายไทยครบนะครับพี่น้องเบิ้งเอิกมะพร้าวครับสุดยอดนะครับเทียบใส่กับเกือบบูดครับพี่น้องคอขาเพิ่น
จ้ะ
นะครับขาคนว่าใหญ่แล้วครับพี่น้องเบิ้งขาควายครับผมนะครับผมสุดยอดเลยครับคอขากีบเล็บกีบเท้าก็คือสวยแบบธรรมชาติเลย
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ครับบ่ผิดหวังในพันธุกรรมแล้วก็สายเลือดดีแบบนี้ครับพี่น้องนะครับเฮาแนะนำเลยครับผม สวยงามครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมเอาผ้าพื้นยางให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน้อยครับ
มาลูกมาทั้งหูทั้งงามจ้ะทอยตัวนี้
นะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตเล็งจักหน้อยนะครับ
แม่นจ้ะฝนไล่ด่างมาแล้วจ้ะฟ้าครึ้มมาแล้วจ้ะ
ฟ้ามืดครับพี่น้องยังมื้อแลงครับฝนตกเกือบสิมือเลยครับตอนนี้ นะครับน้ำใกล้สิฮอดคอกควายแล้วครับพี่น้อง นะครับเบิ้งครับผู้ใดมีหญ้าหลายๆครับช่วงนี้เนาะครับผมหญ้าความหลายครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงใส่หญ้านะครับผมสวยงามแบบนี้ครับบ่ผิดหวังครับพี่น้องเลี้ยงไปกะบ่มีขาดทุนครับเพราะว่าเฮากับแบ่งในราคาที่พี่น้องเฮาไปต่อได้
จ้า แม่นจ้า
นะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวทวนให้พี่น้องเฮาเบิ่งจักรอบนึงครับ
จ้าตัวนี้เป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้าเป็นลูกสาวของพ่อท้องสุกจ้าอายุสิบหกเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบจ้าราคาเปิดไปที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทจ้าราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับแถมกระดิ่งสวยๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญจัดส่งฟรีเก็บเงินหน้าคอก
แม่จ้า
นะครับ จัดครบจัดเต็มคือเก่าครับคอกควายน้องบีมเฮานะครับรายการแรกครับผมผ่านไปไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับ
จ้า จ้า
มาเบิ้งครับพี่น้องกับรายการที่สองเลยครับคู่นี้
จ้า
นะครับเอาแบบด่วนเลยครับผม
จ้าโค้แม่ลูกตัวเมียจ้าเป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มจูเนียร์จ้าอายุสี่เดือนจ้าลูกสาวงามๆเลยจ้า
นี่ครับพี่น้องลูกสาวไก่ซ้ำแม่แล้วครับผมส่งลูกเกินโตแห้งครับเดี๋ยวให้เบิ้งลูกเพิ่นก่อน นะครับไปล่าเร็วไปเทียบใส่แม่เบิ้งกันนะให้พี่น้องเขาเบิ้ง
ห่วงกินยาเก่งๆนั่นน่ะ
ไปลูกไป ไปเร็วไปเร็ว นะครับให้เบิ้งค่ายเบิ้งหางครับพี่น้องเบิ้งครับนี่ การใจลูกว่าผิดหวังเลยครับ
จ้า
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่เพื่อนสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบจ้า
นะครับร้อยสามสิบห้า นะครับเป็นควายแม่พันธุ์ที่ส่งลูกครับพี่น้องเอาแบบนี้ไปครับผมสถานะเป็นไงครับอยู่ในท้อง
จ้า สถานะแม่ท้องว่างจ้า
นะครับพี่น้องเขาเรียกพอใส่ได้เลยครับมักพอได้นะครับผมเพราะว่าเขาเห็นผลงานชัดเจนแล้วเนาะครับผม
แม่จ้า
นะครับสวยๆแบบนี้นะครับพันธุกรรมดีๆแบบนี้ครับพี่น้องกับแม่พันธุ์ที่ส่งลูกงามๆแบบนี้ ราคาแม่ลูกนะครับบัดนี้
ราคาแม่ลูกเปิดไปที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทจ้ะราคานี่ลดได้คือเก่าเลยจ้ะ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องราคาควายแม่ลูกครับผม
จ้า
นะครับได้ลูกไปก็ถือว่าพี่น้องเขาเลี้ยงดีจักน้อยนะครับผมขายแต่ลูกเพิ่นก็สิบ่ได้คืนเบิดอยู่ครับพี่น้อง
แม่จ้า
ครับเพราะว่าลูกเพิ่นสวยเนาะครับผม นะครับนี่ครับให้เบิ่งลูกเพิ่นชัดๆนะครับพี่น้อง นี่ครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครบเลยครับพี่น้อง
ลูกงามงามเฮ็ดตุสุอยู่จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง น้ำนมดีแห้งครับแม่นี่ นะครับผู้ใดหานะครับสวยๆแบบนี้ นะครับแม่ลูกตัวเมียนะครับผมนี่
จ้า
ลูกสาวของเบิ่มจูเนียร์ได้สี่เดือน
แม่จ้า
นะครับแม่ท้องว่างอยู่ครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าแล้วครับผม
จ้า
ราคาเปิดแป้งให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยง
สามหมื่นเจ็ดพัน บาทจ้า
นะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นครับพี่น้อง
จ้าอีพ่อแม่ฝากมาซื้อแล้วจ้าฝนสิตกห้ามแล้วจ้าตอนนี้
นะครับราคาก็คือเก้าครับมีเงินอยู่เท่าใดครับพี่น้องมีงบอยู่เท่าใดนะครับก็สามารถโทรมาต่อรองสอบถามกันได้
จ้า
นะครับผมปล่อยเพิ่นกินหญ้าก็ได้ครับผมเพิ่นหิวหญ้าครับพี่น้องยังมื้อแลง
กินยาสุดยอดเลยจ้า
นี่ครับปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติแห้งครับ กินหัวหารบ่เป็นนะครับพี่น้อง นะครับผมกินแต่หญ้าแต่เฟียงบ้านเฮาเลยครับผม
กินฮอดต้นบักม่วงพุ่นละจ้านี่ นี่มา
เบิ่งเอาครับพี่น้อง สวยๆงามๆแบบนี้ครับผมบ่มีตำหนิไซเนาะครับผม
แม่นจ้าบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้เลยจ้า
นะครับเอาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆแบบนี้ได้แต่ลูกเพิ่นก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับพี่น้องกับราคา
จ้า
สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
แม่นจ้า
ครับเปิดให้พี่น้องเขาต่อรองคือเก่าครับยุคไก่ยุคไก่กะส่งฟรีฮอดหน้าคอกเหมือนเดิมเนาะครับผม
จ้า
นะครับสวยๆครับรายการที่สองเอาไปเบิ่งกันต่อกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาเบิ้งครับพี่น้องนะครับกับรายการสุดท้ายนะครับคู่นี้
จ้า
นะครับผมรายละเอียดเพิ่นนะครับบัดนี้
รายละเอียดตัวนี้เธอเป็นลูกสร้างอุดรนะจ๊ะลูกสาวช้างอุดรตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรลำโขงจ้า
ครับผม อายุนะครับ
อายุประมาณห้าหกเดือนจ้า
นะครับตัวหนึ่งห้าเดือนตัวหนึ่งหกเดือนนะครับผม
แม่จ้า
ความสูงเพิ่นนะครับผม
ความสูงเพิ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าจ้ะ
นี่ครับผมผู้ใดหาควายน้อยครับงบย่อมเยาเลยครับมื้อนี้นะครับพันธุกรรมสายเลือดดีๆแบบนี้ นะครับผมคู่นี้ครับพี่น้องเป็นควายที่เบิ่งง่ายครับผมนะครับขาวจั๊วนะครับเหลืองหุ้ยนะครับผมอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนแข้งขาขอขามาดีเต้หน่อยเลยครับพี่น้อง
จ้า จ้า
นะครับผู้ใดหาอยู่ครับหาไปเลี้ยงงบหน่อยๆมื้อนี้จัดมาราคาพิเศษเลยครับ
จ้าตัวนี้ตัวนี้เปิดไว้ที่ตัวละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทจ้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
แมนจ้า
ครับพี่น้อง ว่าสิเปิดแพงก็นี้ไหมครับผม <laughs> นะครับวันนี้ราคาพิเศษเลยครับผม
อันนี้ราคาพิเศษจ้า
นะครับก็ลองกันได้นิดหน่อย
แมนจ้าออกนมแล้วจ้าสองตัวนี้จ้า
นะครับผมก็ถือว่าเพิ่นกินนมสมบูรณ์แล้วครับพี่น้องนะครับมักตัวได้เป็นพิเศษนะครับก็ เอาตัวนั้นก็ได้ครับพี่น้องหรือว่าอยากให้เพิ่นไปยุ่งกันนะครับผมก็จัดแบบแพ็คคู่เอาคือลดให้ราคาพิเศษเนาะครับผม
แมนจ้า
ผู้ใดหาอยู่ครับบ่ผิดหวังครับให้เบิ้งนะครับรอบขางรอบโตเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับบั้นท้ายหางสวยๆเลยครับทั้งคู่เลย
จ้า
นะครับเงาหางกกหางมาเต็มนะครับพี่น้อง นะครับสวยงาม นะครับ คู่นี้ผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาเพิ่นไปกินหญ้านะครับผมเพราะว่าเพิ่นกินหญ้าเก่งแล้วครับพี่น้องรุ่นนี้
จ้า
นะครับผมสวยงามครับราคากับบ่แพงครับเปิดให้พี่น้องเข้าไปต่อได้คือเก่า นะครับมันเลี้ยงไปเยอะน้อยครับผมนะครับก็จะเป็นค่าสองสามหมื่นไปหนานะครับผม
จ้า แมนจ้า
คือราคาเกษตรกรของแท้ครับพี่น้อง นะครับ เบิ้งครับผม เบิ้งหน้าเบิ้งตาเพิ่น
มาลูกมาหนาเพื่อนมาเบิ่งได้ไหม
นะครับหน้าตาสวยๆนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งหน้าชัดๆนี่ครับพี่น้องหน้าตาสวยบ่ครับเบิ้งใส่กันเบิ้งครับพี่น้อง <laughs> นะครับผ่านควายแฝดนะครับพี่น้อง นะครับแข้งขานะครับหน้าตาหูใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้เบิ้งแข้งเบิ้งขาคอขาเบิ้งนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับผมพร้อมสิเป็นเสียกแล้วละครับพี่น้อง
จ้า
นะครับเริ่มผูกเริ่มจับยางได้นะครับก็ถือว่าเฮาหัดให้พี่น้องแล้วครับผมเอาไปเลี้ยงนะครับไปปล่อยใส่หมูนะครับอยู่ครับบ่ได้ผูกยากนะครับอยู่นี่เพิ่นก็อยู่น้ำหมูนะครับผม
แมนจ้า
นะครับสวยงาม นะครับผมเอารายละเอียดนะครับคู่นี้ให้พี่น้องมาฟังเกี่ยวกับนะครับ
จ้าตัวเลี้ยงเลี้ยงนี่เป็นลูกเพชรลำโขงจ้า
ครับ
ตัวอันขาวๆนี่เป็นลูกช้างอุดรจ้าลูกสาวทั้งสองตัวจ้า
นะครับ
สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าจ้า ตัวหนึ่งนี่อายุห้าเดือนตัวหนึ่งอายุหกเดือนจ้า
นะครับ
เปิดคู่ละเออตัวละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทจ้า
นะครับตัวละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
แม่จ้าถ้าเอาไปสองตัวก็มีราคาพิเศษให้จ้า
นะครับมีงบมีทุนเท่าไหร่คือเก้าครับพี่น้องโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมรายละเอียดกันนะครับกับคอกควายน้องบีมเฮานะครับมื้อนี้ฝากพี่น้องเฮานะครับ
จ้า จ้าก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยจ้ามีควายงามราคาเกษตรกรควายถือควายงามคือเก่าเลยจ้า
นะครับราคาพี่น้องเฮาไปต่อได้คือเก่านะครับผม
แม่นจ้า
คอกควายน้องบีมเฮานะครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้นะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า